ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องราวสำคัญในวันนี้ผมขอเรียนเชิญทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ช่วยกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยการติดตามของท่านคือพลังสำคัญที่ทำให้ผมสามารถค้นคว้ารวบรวมข้อมูลและนำเสนอเรื่องราวที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าเกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสม และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่หลายคนอาจหลงลืมไปนานแล้วแต่กลับยังมีความหมายอย่างลึกซึ้งอยู่ในความทรงจำของคนไทยจำนวนมากการกดติดตามเพียงครั้งเดียวของท่านช่วยให้ช่องนี้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและจะเป็นกำลังใจแท้จริงจากใจผู้ชมทุกท่านขอบพระคุณเป็ก น้อยอย่างสูงครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปกว่า สามสิบเจ็ด ปีเพื่อพบกับเหรียญหนึ่งบาทที่หลายคนเคยเห็นเคยใช้ และเคยพกติดตัวเป็นประจำในชีวิตประจำวันเหรียญที่อาจดูธรรมดาในตอนนั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณค่าของมันกลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างเงียบๆและแทรกตัวเข้ามาอยู่ในใจของนักสะสมจำนวนมากทั่วประเทศ เหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้คือเหรียญ 5 บาทไทย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญที่เปรียบเสมือนหลักฐานสำคัญของยุคสมัยหนึ่ง และเป็นหนึ่งในเหรียญที่ผู้คนวัย ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีจำนวนมาก ยังมีความทรงจำร่วมกันอย่างลึกซึ้งสัก สำหรับคนที่เติบโตในช่วงปลายยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ และยุค สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ ห้า บาท ในเวลานั้น ถือเป็นเหรียญที่มีค่ามากในชีวิตประจำวันเงินเพียง ห้า บาทอาจซื้อของกินในโรงเรียนซื้อขนมซื้อค่าโดยสารรถสองแถวหรือแม้กระทั่งใช้เป็นเงินเก็บเล็กๆน้อยๆในกล่องเหล็กที่เด็กสมัยก่อนมักใช้ซ่อนเงินเอาไว้ความทรงจำเหล่านี้ ทำให้เหรียญ ห้า บาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ไม่ใช่เพียงเหรียญโลหะธรรมดาแต่เป็นตัวแทนของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมายสำหรับคนที่เติบโตในช่วงปลายยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ และยุค สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ ห้า บาท ในเวลานั้น ถือเป็นเหรียญที่มีค่ามากไอ นอชีวิตประจำวันเงินเพียง ห้า บาทอาจซื้อของกินในโรงเรียนซื้อขนมซื้อค่าโดยสารรถสองแถวหรือแม้กระทั่งใช้เป็นเงินเก็บเล็กๆน้อยๆในกล่องเหล็กที่เด็กสมัยก่อนมักใช้ซ่อนเงินเอาไว้ความทรงจำเหล่านี้ ทำให้เหรียญ ห้า บาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ไม่ใช่เพียงเหรียญโลหะธรรมดาแต่เป็นตัวแทนของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมายเมื่อเรามองเหรียญรุ่นนี้ใกล้ๆเราจะพบว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหรียญ ห้า บาทไทยเป็นเหรียญชนิดเดียว ในช่วงเวลานั้น ที่ใช้รูปทรง สิบสอง เหลี่ยมแบบโพลีกอนมีความแตกต่างจากเหรียญอื่นๆอย่างชัดเจนทำให้ผู้ใช้สามารถแยกแยะได้ทันทีเพียงแค่สัมผัสแม้ในกระเป๋าที่มืดก็ตาม และรูปแบบนี้เองที่ทำให้เหรียญ ห้า บาทยุคเก่ากลายเป็นที่ต้องการของนักสะสมในปัจจุบันอย่างมากเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มีความโดดเด่นอยู่หลายประการทั้งในด้านการผลิตปริมาณการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ และประวัติศาสตร์เบื้องหลังปีพิมพ์นั้นทุกเหรียญมีร่องรอยของเวลามีรอยขีดมีรอยสัมผัสจากมือคนนับพันนับหมื่น ที่เคยใช้มันในชีวิตประจำวันเหรียญที่ดูเก่าเก็บแต่กลับบอกเรื่องราวของยุคสมัยได้อย่างชัดเจน เราจึงไม่สามารถมองเหรียญรุ่นนี้เป็นเพียงวัตถุโลหะธรรมด หามันคือความทรงจำที่เคยหมุนเวียนอยู่ในร้านโชห่วย ในตลาดทุกซอกซอย ทุกโรงเรียนทุกเส้นทางรถเมล์และในกระเป๋ากางเกงของคนไทยส่วนใหญ่ ในยุคนั้นผู้คนอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีในวันนี้หลายท่านอาจเคยใช้เหรียญนี้ซื้ออาหารจานละ ห้า บาท เคยใช้จ่ายในวันที่ค่าครองชีพยังไม่สูงเหมือนทุกวันนี้ หรืออาจจะเคยเก็บเป็นกล่องๆในช่วงที่เหรียญถูกใช้อย่างแพร่หลายความเรียบง่ายของเหรียญนี้คือเสน่ห์ที่แท้จริง เพราะมันเชื่อมโยงกับความทรงจำ ที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้พูดถึงหน้าของเหรียญด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าย่อ ผู้หัวภูมิพลอุลเยศรัชกาลที่ เก้า ในชุดฉลองพระองค์ครุยจุฬามณี ซึ่งเป็นภาพที่คุ้นเคยของคนไทยทั้งประเทศในช่วงนั้นถัดลงมาคือข้อความ ประเทศไทย และมูลค่า ห้า บาท ตัวอักษรและลวดลายยังคมชัดแบบเหรียญเก่ายุคแรกๆ ที่ยังมีการเน้นความประณีตสูงแตกต่าง จากบางรุ่น หลังที่ลวดลายเริ่มเรียบลงเพื่อให้ผลิตได้ง่ายขึ้นด้านหลังของเหรียญเป็นรูปวัดเบญจมบพิตรซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ปรากฏบนเหรียญไทยหลายรุ่น และได้รับความนิยมอย่างมากจากนักสะสม เพราะเป็นภาพที่สวยงาม และมีความหมายทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งเส้นสายของสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมยุโรปที่ลงตัวทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเหรียญที่มองแล้วรู้สึกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างแท้จริงเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นั้นมีจำนวนการผลิตไม่มากเท่าบางปีทำให้เมื่อเวลาผ่านไปความหาได้ยากจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเหรียญที่ยังสภาพสวยคมลายชัด หรือผ่านการใช้งานน้อยยิ่งเป็นที่ต้องการในวงการสะสมของนักสะสมรุ่นใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์ของเหรียญเป็นพิเศษ เมื่อเราพูดถึงคุณค่าของเหรียญเก่า เราไม่ได้มองแค่ด้านการเงินเท่านั้น แต่ยังมองถึงคุณค่าทางใจคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และคุณค่าทางคอว หามทรงจำร่วมของสังคมไทย เหรียญ ห้า บาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คือหนึ่งในเหรียญที่สามารถเล่าเรื่องราวของยุคนั้นได้ดีที่สุด ตั้งแต่ภาพของเด็กนักเรียนที่ซื้อขนม ห้า บาท ไปจนถึงร้านค้าเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และผู้คนเดินซื้อของกันอย่างคึกคัก และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงที่หลายท่านรอคอยกันมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของมูลค่าเหรียญรุ่นนี้ในปัจจุบันแม้ว่าเหรียญ ห้า บาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จะยังไม่ใช่เหรียญที่หายากที่สุด ในท้องตลาดแต่หากเหรียญมีสภาพดีคมชัด ยังไม่ผ่านการใช้งานมากราคาก็สามารถไต่ขึ้นได้อย่างน่าสนใจเหรียญสภาพเดินตลาดทั่วไปอาจมีราคาซื้อขายตั้งแต่ไม่กี่สิบบาท ไปจนถึงหลักร้อยขึ้นอยู่กับความคมความเก่า การเก็บรักษา และความต้องการในตลาดนักสะสมช่วงนั้น แต่ถ้าเหรียญอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ หรือเกรดสูงมากราคาก็มีโอกาสขึ้นได้หลายเท่าตัว เพราะนักสะสมจำนวนมากกำลังมองหาเหรียญยุคเก่า ที่มีสภาพดีและยังคงความคมของลวดลายเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วนนี่คือเสน่ห์ของเหรียญเก่าทุกเหรียญ เหรียญธรรมดาที่เคยหมุนเวียนอยู่ในมือคนไทย นับล้านคนสามารถกลายเป็นเหรียญที่มีคุณค่าทั้งทางจิตใจ และมูลค่าตลาดในวันนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์และเร นิยอน ห้า บาทไทยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก็เป็นหนึ่งในนั้น เช่นกันหากท่านมีเหรียญนี้อยู่ในบ้านอย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่มีค่าลองหยิบขึ้นมาดูลองดูลวดลายดูสภาพดูความคมและเก็บมันไว้ให้ดีเพราะเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญธรรมดาธรรมดาหนึ่งเหรียญอาจกลายเป็นของล้ำค่าที่มีคุณค่ามากกว่าที่เคยคิดไว้ก็เป็นได้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนถึงตอนนี้และขอกล่าวอีกครั้งว่าการกดติดตามของท่านคือกำลังใจสำคัญที่สุด ที่ทำให้ผมสามารถนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านได้ฟังอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมเหรียญและร่วมเดินทางย้อนเวลาไปพร้อมกับ นออีกในคลิปถัดไปขอบคุณจากใจจริงครับ